ลองเดินไปด้วยกันไหม ถ้าไม่ใช่ เดี๋ยวเดินกลับมาส่ง เจอคุณยายอยู่คนหนึ่ง เดินอยู่บนสะพาน พยายามคลุมร่มให้แก แกบอกไม่เอา ไม่เอา ไม่ต้องคลุม ไม่ต้องคลุม แกก็เดินของแกไป นั่งลงก่อน คุยกันก่อน อาตมาได้ยินคำนี้มา ฟังแล้วสะดุดหูจังเลย ลองเดินไปด้วยกันไหม ถ้าไม่ใช่ เดี๋ยวเดินกลับมาส่ง ก็จึงพิจารณาว่าเราเห็นทางรถไฟยาวๆ การเดินทางในเส้นทางของชีวิตเราเนี่ยจะชวนใครเดินไปกับเรา เราไม่มีทางรู้จริงๆนะโยมว่าเดินไปด้วยกันแล้วเนี่ยจะไปได้สุดทางไหม จะเจอปัญหาอะไรกลางทาง ในหลักกิโลเมตรที่เท่าไรเราจะเจอปัญหาอะไรทราบไม่ได้เลย ไม่มีใครพยากรณ์และรู้เบื้องหน้าได้เลย ได้แต่ทำทุกก้าวของกันและกัน ให้อย่างดีที่สุดเท่านั้นเอง ดังนั้นการที่ได้บอกแก่กันและกันว่าลองเดินไปด้วยกันไหม มันก็ใช่นะ ลองเดินไปด้วยกันไหม แต่ถ้าไม่ใช่ เดี๋ยวจะเดินกลับมาส่ง คือทุกคนต้องแสดงความรับผิดชอบต่อกันและกันว่าลองเดินไปด้วยกันดูไหม เพราะว่าเราก็ไม่รู้อนาคตว่าเบื้องหน้าเราจะเจออะไรในหลักกิโลเมตรที่เท่าไหร่ แต่ขอให้ทำทุกก้าวให้ดีที่สุดด้วยความซื่อสัตย์จริงใจ ว่าฉันพยายามเต็มที่แล้ว พยายามแล้วในทุกก้าว ในทุกๆคำพูด ในทุกๆการกระทำ ทางกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม พยายามให้เป็นกุศลกรรมในทุกเส้นทางแล้ว แต่ก็ยังเกิดปัญหาจนได้ ยังมีเหตุให้จะต้องสะดุดในหลักกิโลเมตรที่เท่านั้นจนได้ ลองเดินไปด้วยกันไหม ทุกเส้นทางล้วนเป็นการลอง แต่ถ้าไม่ใช่ เดี๋ยวเดินกลับมาส่ง ก็จริงอยู่ แต่เราไม่สามารถคืนเท้าที่ราบเรียบ เหมือนเดิมก่อนออกเดินทางให้แก่เขาได้ เราไม่สามารถคืนชีวิตปกติที่เขาเคยเป็นเดียวๆของเขาแบบเดิมได้ แต่ก็ขอให้บอกแก่กันและกันเถอะว่า ทุกอย่างล้วนเป็นการทดลองนะ แต่คำว่ากลับมาส่ง ก็คือมาส่งใจ มาทำให้ใจสบาย และบอกว่าฉันทำดีที่สุดของฉันแล้ว ได้เท่านี้ก็ดีแล้ว อย่าขัดใจกัน อย่าเป็นศัตรูกัน เพราะเส้นทางทุกเส้นทาง เราทุกคนล้วนเดินคนเดียว เราล้วนเดินคนเดียวด้วยกันทั้งนั้น ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆการเดินทางของชีวิต ขอให้ปลอดภัยนะโยม ทำทุกก้าวให้ดีที่สุด อนาคตจะเป็นยังไง ก็คงเป็นเรื่องของอนาคตนั่นเอง ขอเป็นกำลังใจให้ทุกก้าว ปลอดภัย ปลอดภัย เจริญพร